สนับสนุนโดย กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
ผู้ชมคะช่วงนี้นะคะ รายการอาเซียนบวก6ก่อนที่เราจะจบรายการกันไปค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปฟังข้อคิดเห็นนะคะ แล้วก็รวมไปถึงคำแนะนำดีๆนะคะ จากทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในงานทาป้า 2014 ซึ่งจัดโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ โดยร่วมมือกับสมาคมและองค์กรชั้นนำด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ ในชื่องานแสดงสินค้ายานยนต์ชิ้นส่วนอะไหล่ยนต์และอุปกรณ์ตกแต่ง 2557 หรือ Thailand Auto Parts and Accessory 2014 อย่างยิ่งใหญ่ภายใต้แนวคิด ASEAN Auto Parts Searching Hub The Ultimate in Green Technology โชว์สุดยอดเทคโนโลยีสีเขียว การผลิตที่ปลอดภัยและรักสิ่งแวดล้อม โดยอาจารย์นันทวันสกุลตนาค อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยว่า การจัดงานในครั้งนี้มุ่งหวังให้งานนี้เป็นสุดยอดการแสดงสินค้ายานยนต์ระดับภูมิภาคอาเซียน พร้อมประกาศศักยภาพของประเทศไทย ในการเป็นผู้นำและเป็นจุดศูนย์กลางอุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์ในอาเซียน และวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกับผู้ประกอบการที่ไปทำการตลาดยังต่างประเทศและมาร่วมงานในครั้งนี้ คุณเรวัต ดานุกูล ผู้จัดการฝ่ายขายบริษัท LPI Red Range Thailand Corporation ผู้ผลิตชั้นจัดเก็บซึ่งมี 3 ประเภทได้แก่ ชั้นเก็บในคลังสินค้า ชั้นจัดเก็บใน Modern Trade ที่สามารถโชว์สินค้าได้ และชั้นจัดเก็บในสำนักงานที่มีสำนักงานอยู่ประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งได้เตรียมความพร้อมต้อนรับ AEC อย่างเต็มที่ และปัจจุบันได้ส่งออกในหลาย ๆ ประเทศไม่ว่าจะเป็นพม่า เวียดนาม รวมถึงประเทศญี่ปุ่น เรามาฟังความคิดเห็นของผู้ประกอบการท่านนี้กันดีกว่าครับ
ผมเรวัตด่านกุลครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายของบริษัทโลหะประทีปอุตสาหกรรมจำกัดนะครับ หรือ LPI Group นะครับ บริษัทเราเนี่ยครับจะทำชั้นจัดเก็บ3ประเภทใหญ่ๆนะครับ คือ 1 ชั้นจัดเก็บในคลังสินค้านะครับ ก็คือเป็น ตัวนี้นะครับครับเป็นชั้นจัดเก็บในคลังสินค้า2นะครับก็คือจะเป็นพวกชั้นจัดเก็บใน modern trade นะครับเป็นพวกชั้นโชว์หน้าร้านต่างๆนะครับ3ก็คือเป็นชั้นจัดเก็บในสำนักงานนะครับ ก็ได้แก่พวกชั้นหนังสือ หรือเป็นพวกตู้เลื่อนประหยัดพื้นที่นะครับประมาณนี้ครับ แล้วก็พูดง่ายๆคือถ้าเกิดว่าทางกลุ่มลูกค้านะครับมีไอเดียว่าจะทำคลังสินค้า หรือว่าจะทำห้องสมุด หรือว่าจะทำ เกี่ยวกับพวก modern trade เนี่ยเราจะมีทีมวิศวกรนะครับ เข้าไปดูแลพื้นที่แล้วก็ออกแบบ ทำเป็น drawing ให้เลยครับ ตรงนี้จะไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับ ความเตรียมพร้อมของผมนะครับ ผมได้สั่งเครื่องจักรใหม่เข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง CNC เครื่องปั๊มนะครับ เครื่องเชื่อม แล้วเครื่องตัดโลหะต่างๆพูดง่ายคือนำเครื่องจักรเข้ามาโอ้โห เต็มอัตราศึกอะครับ AEC เข้ามานี่รับรองครับ ก็ทางโรงงานผมสามารถที่จะรองรับได้แน่นอนครับผมช่องทางการส่งออกนะครับ จริงๆก็มีหลายช่องทางนะครับ ช่องทางแรกเลยก็คือว่าต้องขอบคุณทาง สมาคมทางกรมนะครับ เพราะว่ามีการให้คำปรึกษากับทีมงานกับทางบริษัทนะครับ แล้วก็ มีการจัดงานอย่างงานทาป้าเนี่ยครับก็มีการออกบูธตรงนี้นะครับ ก็นับเป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งที่ว่าทางกรมรวบรวม ลูกค้าจากทุกมุมโลกนะครับ มาตรงนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งส่วนช่องทางที่ 2 ก็คือว่าผมเนี่ย จะมี หนึ่งนะครับก็มีสำนักงานขายอยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์อยู่แล้วนะครับ สองผมจะมีทีมงาน export ที่ว่าทำการดำเนินการติดต่อต่างประเทศอยู่แล้วครับใน ภาคพื้นทวีปเอเชียต่างๆนะครับ ประเทศที่ส่งมากที่สุดจริง ๆ แล้วเนี่ยครับก็จะมีการส่งออกอยู่หลายประเทศด้วยกันนะครับ แต่ว่าที่เราส่งบ่อยๆ ตอนนี้ก็คือจะมี พม่านะครับ มีเวียดนามนะครับ มี ญี่ปุ่นนะครับ มีซาอุดีอาระเบียนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะครับ ปัญหาในการส่งออกตอนนี้ไม่มีครับ เพราะว่าผมได้ที่ปรึกษาดีก็คือทางกรมส่งเสริมการส่งออกครับ การวางแผนการส่งออกของผมนะครับ ก็คือว่า เราจะมีทีมเซลล์นะครับ แล้วก็จะมีการจัดทำเขาเรียกว่า business plan ในการส่งออก โดยจะเน้นนะฮะก็คือว่าตอนนี้เดี๋ยวผมจะเน้นที่ประเทศ5ประเทศใกล้เคียงก่อน ก็คือมีพม่านะครับ มีเวียดนาม แล้วก็มีลาวนะครับเนี่ยฮะตรงนี้จะเน้น3-4ประเทศนี้ก่อนฮะ มีส่วนร่วมทางกรมได้ยังไง ก็คือเราเป็นสมาชิกของกรมส่งเสริมการส่งออกเนี่ยครับ แล้วก็เราก็มีการได้ ให้ขอคำปรึกษาในการส่งออกนะครับ ก็ทำให้ธุรกิจเราดีขึ้นนะครับ อย่างน้อยคือช่องทางการจัดจำหน่ายเราเพิ่มมากขึ้นนะครับผม ในด้านไหนก็หนึ่งก็คือยอดขายเราเพิ่มขึ้นครับสองก็คือเราได้พันธมิตรทางธุรกิจที่ว่าเป็นไม่ว่าจะเป็น dealer ที่ว่าเขาไปขายตามประเทศต่างๆนะครับครับก็ยังไงนะครับก็เรียน ทั้งสมาชิกแล้วก็ที่ยังไม่ใช่เป็นสมาชิกของกรมส่งเสริมส่งออกนะครับ ถ้าเกิดว่า ท่านอยากจะมียอดขายที่เจริญเติบโตขึ้นนะฮะหรือว่าจะมีพันธมิตรทางธุรกิจที่เพิ่มมากขึ้น ก็สามารถที่จะปรึกษาทางกรมส่งออกได้นะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับความคิดเห็นของผู้ประกอบการท่านนี้ที่ได้รับโอกาสดีๆในการออกงานกับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ และเราก็ยังมีความคิดเห็นของคุณทัตรัตน์ศรีศักดา ผู้จัดการฝ่ายการตลาดจากบริษัทไทยเฮงการช่างและการหล่อ 1959 จำกัด ซึ่งเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายแผ่นเหล็กเพื่อการหล่อในอุตสาหกรรมยานยนต์กันดีกว่าครับ
สวัสดีครับผมทัตรัตน์ศรีศักดานะครับเป็นฝ่าย ดูแลประสานงานระหว่างประเทศนะครับของบริษัทไทยเฮงการช่างและการหล่อนะครับ1959ครับผม บริษัทไทยเฮงการช่างและการหล่อนะครับเราเป็นผู้ผลิต งานเหล็กและอลูมิเนียมนะครับโดยเรามีโรงงานเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็ผู้ประกอบการเนี่ยเป็นคนไทย 100% นะครับ แล้วก็ในส่วนของการลงทุนต่างๆเนี่ย เราจะดูแล ลูกค้า นะครับ ในเรื่องของ Quality เป็นหลัก นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการส่งมอบนะครับ บริษัทของเรานะครับ Main Product ของเรานะครับเป็นผู้เล่ นะครับแล้วก็ได้รับ Thailand Brand นะครับ ในการ บ่งบอกถึงคุณภาพของสินค้านะครับ การเตรียมพร้อมในเรื่องของ AEC นะครับในเบื้องต้นเนี่ยเรา จะต้องมีการอบรมนะครับแล้วก็ เพื่อจะได้รู้ ตลาดของ AEC ต่อไปนะครับว่า เราจะดำเนินการตลาดในรูปแบบไหนนะครับ แล้วก็ศึกษา ข้อมูลต่างๆนะครับเพื่อจะได้ทำการตลาด นะครับก็คือ เราจะส่งเจ้าหน้าที่นะครับ ไปอบรม ความรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นของกระทรวง พาณิชย์ก็ดีนะครับของสภาอุตสาหกรรมก็ดีนะครับด้วยการประกอบการของเรานะครับเป็นลักษณะเหมือน made to order นะครับ เรามองว่า ในด้านของงาน เหล็กและอลูมิเนียมเนี่ย อุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยจะต้องใช้นะครับ แล้วก็มีความสำคัญที่จะ ซื้อขายนะครับ ก็เลย ลองเปิดตลาดดูเราเริ่มการส่งออกในปี 2005 นะครับ ปัจจุบันก็ดำเนินการส่งออกมา หลายปีแล้วนะครับก็ประสบความสำเร็จ ในทางโซนเยอรมันนะครับแล้วก็ญี่ปุ่น นะครับส่วนในแถบตลาด เพื่อนบ้านเรานะครับเราก็มี มองไว้นะครับเราก็อยากจะส่งออกเช่นกันตอนนี้เรามองในประเทศเวียดนามนะครับเพราะว่าเท่าที่ทราบเนี่ยจะมีผู้ประกอบการหลายๆประเทศเข้าไป เปิดโรงงานที่นั่นนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับความคิดเห็นของผู้ประกอบการท่านนี้ ที่ตอนนี้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการส่งออกเป็นอย่างมาก นั่นก็เพราะได้รับข้อมูลและการสนับสนุนดีๆจากกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ที่ได้จัดงานดีๆ เพื่อให้ผู้ประกอบการได้พบกับคู่ค้าทางธุรกิจที่ถูกต้องครับ เราก็ยังมีผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเบาะรถยนต์ที่ไปทำการตลาดยังต่างประเทศและประสบความสำเร็จจากบริษัท Trans Inter Alliance จำกัด คุณพศกรแท่นรัตนสุวรรณในตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปกันดีกว่าครับ
ผมพศกรแท่นรัตน์สุวรรณนะครับ ทำบริษัททานอินเตอร์อะไรแอนนะครับ ทำธุรกิจเกี่ยวกับเบาะหนังรถยนต์ภายใต้แบรนด์ไอมูกิครับ ก็ ที่บริษัทเนี่ยก็จะทำเกี่ยวกับพวกเรื่องเบาะหนังรถยนต์ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ ปัจจุบันเนี่ยกลุ่มลูกค้าหลักก็จะเป็นพวก dealer รถยนต์ภายในประเทศ และ บริษัทตอนนี้ก็มีแผนที่จะขยายตลาดไปใน AEC นะครับ ซึ่ง ตอนไตรมาส 3 ปีนี้บริษัทเราก็จะมีไปเปิดสาขาอยู่ที่พม่าที่ย่างกุ้งนะครับ แล้วก็มีแผนที่จะขยายไปในกัมพูชาและลาวในอนาคตอีกครับ ปัจจุบันเราก็มีเตรียมความพร้อมโดยการตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยก็มีการเชิญอาจารย์เข้ามาฝึกอบรมเกี่ยวกับระบบ Lean ในบริษัท แล้วก็มีการยื่นขอ มาตรฐานเรื่องคุณภาพ ISO กับบริษัท Bureau Veritas นะครับ ซึ่งอันนี้เราก็มีการ ผ่าน audit ทั้ง 2 ครั้งแล้ว ซึ่งน่าจะได้ เอกสารตัวนี้มาน่าจะประมาณไตรมาส 3 ของปีนี้ครับ เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการเข้าตลาด AEC ของบริษัทนะครับ จากที่เราศึกษาข้อมูลเนี่ยประเทศในกลุ่ม AEC เนี่ยครับก็เป็นประเทศที่ มีตลาดที่เราดูแล้วมีศักยภาพอย่างตลาดประเทศพม่าเนี่ยครับ ซึ่งเราดูแล้วพื้นที่ของเขาก็ พอๆกับเมืองไทย ประชากรก็พอๆกับเมืองไทย แต่ปัจจุบันเนี่ยตลาด เกี่ยวกับรถยนต์ของเขาเนี่ยครับผมมองว่ายังมีโอกาสเจริญเติบโตอีกเยอะ เราก็เลยมองว่าน่าที่จะเป็นโอกาสที่ดีของบริษัทที่จะไปเจาะใน AEC ตรงนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยที่เราเน้นส่งออกเนี่ยก็จะมีทางตะวันออกกลางกับออสเตรเลีย เพราะเนื่องจาก สองประเทศนี้ รถยนต์ที่เขาใช้เนี่ยหลายๆรุ่นเนี่ยผลิตจากเมืองไทยครับมันก็เลยเป็นโอกาสที่ว่าเราสามารถส่งสินค้าตัวนี้ไปขายในพวกตะวันออกกลางและออสเตรเลียได้ ปัจจุบันเราก็เป็นสมาชิกของกรมมาได้สักระยะหนึ่ง ซึ่งสิ่งที่เราได้ประโยชน์ตรงนี้ก็คือกรมก็ได้ส่งข่าวสารข้อมูลต่างๆ มาให้กับทางบริษัท ไม่ว่าจะเป็นการออกบูธที่นี่ก็ตาม หรือจะเป็นเกี่ยวกับการฝึกอบรมต่างๆ หรือ ตอนเราเข้าไปที่พม่าเนี่ยเราเข้าไปที่กรมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยเราก็ได้รับการ ช่วยเหลืออย่างดีจากกรมครับ อย่าง SME อย่างเราเนี่ยถ้าเกิดว่า เรามีหน่วยงานของรัฐเนี่ยสนับสนุนตรงนี้เราคิดว่ามันน่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ข้อมูลที่มีคุณค่าแล้วก็ connection ต่างๆ มากมายจากคนที่อยู่ในกรมด้วยกันอย่างนี้ครับ ผมก็มองว่าการที่เราได้เข้าไปเป็นสมาชิกในกรมเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ไกลตัวอย่างที่พวกเราอาจจะคิดกัน ซึ่งจริงๆ พอเราไปสมัครเนี่ย สิ่งที่เรา เข้าไปเนี่ยค่าใช้จ่ายแทบจะไม่มีเลย สิ่งที่เราได้รับกลับเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อมูลต่างๆ ที่มันมีค่าก็อยาก ชวนเพื่อนๆผู้ประกอบการเนี่ยครับ ไปสมัครด้วยกันแล้วเผื่อจะได้มีโอกาสไปดำเนินธุรกิจที่ต่างประเทศด้วยกันอย่างนี้ครับ
นี่ก็เป็นความคิดเห็นของผู้ประกอบการท่านนี้ ที่มีมุมมองการตลาดที่พร้อมจะต้อนรับตลาดในอาเซียนปี 2558 ที่ตอนนี้ประสบความสำเร็จในด้านการตลาดในประเทศต่างๆ อย่างมาก และเราก็ยังมีความคิดเห็นของผู้ประกอบการจากบริษัท Paco President Automobile Industry จำกัด คุณธเนศเลิศบวรกิติ ผู้ประกอบการที่ผลิตแผงคอยล์ร้อนในรถยนต์ที่ไปทำการตลาดอย่างต่างประเทศ
สวัสดีครับ ผมชื่อธเนศเลิศขจรกิติครับ เป็น ทางด้าน Sales and Marketing ของทางบริษัท President Automobile ครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่ จัดจำหน่ายและผลิต แผงอะไหล่แอร์รถยนต์ ทั้งคอยล์ร้อนกับคอยล์เย็นนะครับ เราก่อตั้งมากว่า 25 ปีแล้ว ทางเราก็ผลิต ทั้งคอยล์ สำหรับรถญี่ปุ่น รถยุโรป รถอเมริกัน ส่วนใหญ่ market ใหญ่ ๆ ของเราจะเป็นทางส่งออก ทางด้านพวกอเมริกาตะวันออกกลาง แล้วก็มีทางยุโรปบ้าง ทางเราเนี่ย ได้ ขยายไปทางกลุ่ม AEC ตั้งนานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ เราได้จัดจำหน่ายตั้งแต่แรกแล้ว แต่พอเราได้ยินว่าเราจะมีการเปิด AEC มันจะสามารถทำให้ส่งออกได้ง่ายขึ้น ด้วยไม่ว่าจะเรื่องภาษีเรื่องฟอร์มต่างๆ ที่ว่าจะลดน้อยลง มันจะทำให้ตลาดเราขยายมากขึ้น ของเราตอนนี้ลูกค้าใหญ่ที่สุดจะอยู่ที่อเมริกาครับ เหตุผลที่อเมริกาใหญ่มาก เพราะว่าเราได้ร่วมมือกับทางบริษัทอเมริกาอยู่บริษัทหนึ่งที่ว่าเขาช่วยเราพัฒนามากว่า 30 ปี20 ปีละเขาจะคอยส่งตัวอย่างใหม่ๆอยู่ให้เราเรื่อยๆ ทำให้เราสามารถพัฒนาได้เร็ว แล้วมีสินค้าใหม่ๆออกเร็วมากทำให้เราครองตลาดอเมริกามานานมากแล้วครับ ในอนาคตเราจะต้องการขยายตลาดไปทางยุโรป ออสเตรเลียกับแอฟริกา ซึ่งกำลังเติบโตอย่างมากในขณะนี้ ทางบริษัทเราก็ได้เข้าร่วมกับกรมส่งเสริมการส่งออกตั้งแต่ต้นๆแล้ว ตั้งแต่เราเริ่มส่งออกไปต่างประเทศ ทางกรมก็ช่วยเราในเรื่องของค่าใช้จ่ายออกบูธในประเทศต่างๆ ช่วยในเรื่องของการจองในงานที่ยากๆ อย่างเช่นที่เยอรมันหรือว่าที่อเมริกา ซึ่งเขาจะจองให้เราเป็นกลุ่ม แล้วก็จะได้location ที่ดีกว่า แรกเลยเราไม่มีประสบการณ์ในการส่งออก เราก็เลยเข้าไปปรึกษาทางกรมเพื่อ ถามเขาว่าวิธีการส่งออกเอกสารอะไรต่างๆ เราจะทำยังไง แล้วก็มีวิธีมีแนวทางยังไงเพื่อขยายการ ส่งออกได้ อย่างเช่นไปออกงานแสดงสินค้าหรือว่ามีmission ก็เราได้ไปออกงานแสดงสินค้าหลาย ๆ งาน ซึ่งเป็นงานที่ใหญ่และสำคัญ ที่ทำให้เราได้เจอลูกค้ารายใหญ่ ๆ หลายเจ้า อย่างเช่นที่อเมริกาก็ดี ยุโรปก็ดี แล้ว ไม่นานมานี้ก็คือตะวันออกกลาง ซึ่งทำให้เราขยายการเติบโตได้เยอะมาก ถ้าเกิดเข้าศึกษากับทางกรมนะครับ เราก็จะได้ข่าวสารต่างๆจากต่างประเทศ ได้ข้อมูลว่าจะมีลูกค้าต่างประเทศเข้ามาเยี่ยมชมเมื่อไหร่ มี mission มีประชุม แล้วก็ได้มากที่สุดก็คือการไปออกงานแสดงสินค้า ซึ่งถ้าเกิดไปเองค่าใช้จ่ายจะสูงมาก แต่กรมช่วยเราในทางด้านนี้ ซึ่ง จะทำให้เราได้ลูกค้าเยอะมากในการส่ง เราก็อยากจะขอบคุณกรมส่งเสริมการส่งออกที่ช่วยดูแล President Automobile มาตั้งแต่ต้นจนปัจจุบัน แล้วก็อยากให้เขาทำงานอย่างนี้ต่อไปเพื่อให้บริษัท ต่างๆในประเทศไทยขยายได้มากขึ้น
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับความคิดเห็นของผู้ประกอบการแต่ละท่านที่ได้ไปทำการตลาดยังต่างประเทศและประสบความสำเร็จในการส่งออก สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์หรือ 1169 ท่านจะได้ข้อมูลดีๆในการทำการค้าอีกมากมายครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณคำแนะนำนะคะจากทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์มากเลยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะคุณผู้ชมคนไหนนะคะที่ดูรายการของเราอยู่นะคะ อยากดูย้อนหลังสามารถเข้าไปดูใน YouTube ก็ได้นะคะ Subscribe คำว่า Smart SME ด้วยนะคะ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆของคุณเนี่ยได้เห็นด้วยค่ะ เรื่องของการทำธุรกิจส่งออกนะคะว่าเป็นอย่างไรค่ะ ซึ่งทางกรมก็มีคำแนะนำให้กับคุณผู้ชมค่ะ และคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้นะคะ ทุกวันอังคารค่ะเวลา 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาทางช่อง Smart SME TV ที่ช่องรวยนะคะ สามารถดูได้ผ่านช่อง True 49 นั่นเองค่ะ วันนี้ดิฉันทิพย์รุ่งสิริเมธากุลต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ